ฮัลโหล ฮะ ส่งของ ส่งของที่บ้านบ่ ชื่อใคร ชื่อเมียข่อยเนี่ยบ่ เอา เพิ่นสั่งเท่าใด ราคาหลายปานใด 20,000 โอ้ แม่นหยังล่ะ ตุ๊กตา เอา ตุ๊กตา ตัวใหญ่อยู่บ่ 20,000 น่ะ ใหญ่อยู่ ป๊าด ส่ำคน ว้า ตัวผู้ตัวแม่ ตัวเมีย เอ้า คือเป็นตัวแม่ มันแม่นอยู่บ่ 20,000 ป๊าด ส่ำคนว่าติ มันแม่นเมียข่อยสั่งอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ 20,000 พุ้นน่ะ วันหยุดก็สิมาส่งว่าติ โอ้